สวัสดีครับอยู่กับร้าน พี ที Carbon นะฮะ วันนี้ก็อยู่กับเจ้า Honda ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อา นะฮะ นี่น้องปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ คันนี้นะครับว่า โอ้โห ท้าถ่ายกับเรานะฮะ นี่ ตอนแรกจะนัดถ่ายตั้งนานแล้วฮะ แต่ว่าลูกค้ามาเติมของนะฮะ แล้วก็จัดให้นะฮะ ก็เดี๋ยวไล่ดีกว่าว่าแต่งอะไรบ้าง แต่ว่าจบกับเราทั้งคันนะฮะ เริ่มเลยชิวหน้านะครับ ทรงพันนะครับ ชิวหน้าทรงโด่งนะครับ นะ พร้อมด้วยปีกกระจกนะครับ นะ วิงเล็ตกระจกแบบพับได้นะฮะ นี่เลยนะครับ นี่เลย แต่ว่านี้มันนะครับ ลูกค้าเขาอยากให้แบบว่าไม่เน้นโชว์นะฮะ เน้นแบบเอาทรง แล้วก็ไขแน่นๆจัดให้ได้นะครับ ถัดมานะครับ ข้างล่างนะครับ จะเป็นบังโคลนหน้าคาร์บอนนะครับ บังโคลนหน้าคาร์บอนนะฮะ แบบนี้เลยนะครับ ย้ำก่อนนะครับว่าร้านเราเป็นคาร์บอนแท้ไม่ใช่ฟิล์มลอยน้ำนะครับ ไม่ว่าลูกค้าคนไหนทักมา น้องครับนี่งานฟิล์มหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ เป็นคาร์บอนแท้นะครับ ถ้าเป็นงานฟิล์มลอยน้ำผมให้มา เผาร้านมาเหยียบหน้าได้เลยนะ นะพูดตรงๆนะฮะ ตัวนี้ครับเป็นกันรอยแผงคอเพียวคาร์บอนนะครับ ชุดบนนะฮะ แล้วก็ที่จับโทรศัพท์นะครับนะ เดี๋ยวผมใส่ยางเดี๋ยวไปอีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้นะฮะจะเป็นอันนี้ คอมแจนะครับ อันนี้คอมแจนะฮะ แล้วก็กระรอยฝาถังเพียวคาร์บอนนะครับ ครอบถังโหนกนะครับ โหนกเต็มใบนะครับ เพียวคาร์บอนนะครับ สวยๆเลยนะฮะ นี่เลย แล้วก็ จุดข้างจะเป็นครอบเฟรมนะครับ ที่เห็นจะเป็นครอบเฟรมนะครับ หรือเรียกว่าครอบโครงก็ได้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นข้างถังนะครับ ข้างถัง ข้างถังคาร์บอนนะครับ ตัวนี้เป็นครอบเฟรมเพียวคาร์บอนนะครับ แล้วก็ด้านข้างที่เราเห็นเพิ่มเติมคือแฟริ่งกลางนะครับ เป็นลายครีบฉลามจากทางเรานะครับ ก็จัดให้นะฮะ แล้วก็ เอานี้ดีกว่า ตัวนี้เป็นท้ายแต่งนะครับ ท้ายแต่งจากทางเรานะครับ พร้อมฝาปิดและเบาะนะครับ service ง่ายนะครับ บอกเลย โอ้โห แล้วมันเข้ากับครอบถังโหนกด้วยนะ ถ้าเรามองมุมเนี้ย มันจะระนาบเดียวกันเลยนะฮะ เพิ่มมิติให้รถมันดูใหญ่ขึ้น แล้วก็มีทรงมากขึ้นนะฮะ ชุดล่างนะครับ ชุดล่างเราจะเห็นนี่ก่อนเลยนะ พักเท้าทำสีเป็น powder coat นะครับ powder coat สีฟ้าๆน้ำเงินนะแล้วก็ครอบสวิงอาร์ม เพียวคาร์บอนซ้ายขวา นะฮะ บังโคลนหลังบังโซ่นะครับ บังโคลนหลังบังโซ่ นะฮะ ชุดนี้ต่อไปนะครับ ชุดส่วนต่างก็จะเป็น ท่อนะครับ นี่เลยนะฮะ จะเป็นท่อนะครับ Akrapovic Full System นะฮะ ตัวนี้ บอกเลยว่าซุ้มเสียงหล่อมาก แล้วก็เป็นท่อแบรนด์ที่ราคาเอาเรื่องนะฮะ บอกเลยว่าต้องเอาเรื่องนะฮะ ต่อไปนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ที่เห็นทั้งคันเลยนะฮะจะเป็นน็อตไทเทเนียมแท้นะครับ จากทางเราเองโดยตรงนะครับ ลูกค้า จัดเป็นสีน้ำเงินนะครับ น้ำเงินบ้างม่วงบ้างตามเฟดนะครับ อันนี้ก็จะเฟดม่วงๆนะฮะม่วงๆชุดหน้าจะม่วงๆหน่อยละกันนะ น้ำเงินม่วงๆนะฮะ นี่เลย แต่ซื้อกับเราไปมีรับประกันแน่นอนนี่ทุกจุดนะนี่ ไล่เลย ชุดหน้ากาก ชุดอุกระจก คิ้วแฟริ่ง ชุดแฟริ่งข้างนะครับ ชุดแฟริ่งข้าง อ่ะ อ่ะ นี่เลย ชุดน็อตบังโคลนหน้านะครับ น็อตบังโคลนหน้า น็อตปั๊มน้ำมันนะ น็อตปั๊มเบรก น็อต โช้คนะครับ น็อตจานดิสนะฮะ อ่า นี่น็อตแฟริ่งมา น็อตเครื่อง น็อตเครื่องเต็มๆเลยนะครับคันนี้น็อตเครื่องนะฮะ น็อตอุดน้ำมันเครื่อง โอ้โห แล้วก็น็อตพักเท้านะครับ นี่อีกน็อตบังโคลนหลังบังโซ่น็อตครอบอาร์มเนี่ยตรงช่วงบังโซ่ครอบอาร์มเนี่ย น็อตล้อหลัง โอ้โห ทำไปได้ แต่ร้านเราทำแล้วไง คือร้านเรามีไง นะ แล้วก็น็อตจานดิสหลังนะครับน็อตจานดิสหลังน็อตยุดอุดแบบเล็กๆน้อยๆน็อตข้างถังอะไรพวกเนี้ยอ่ะ คอนโซลมีอะไร น็อตประกับ นะครับเป็นพวกน็อตประกับเบรกประกับคลัตช์นะฮะน็อต ยึดอุกระจกเดิมของปั๊มน็อต ฝาปั๊ม น็อตฝาประกับต่างๆน็อต โช้ค บนน็อตแผงคอบนนะครับ ครบนะครับฝั่งนี้ครบนะฮะน็อตข้อกุญแจมี น็อตฝาถังมีนะฮะ ด้านข้างนะครับ นี่น็อตแฟริ่งข้างน็อตเครื่องฝั่งซ้ายน็อตบังสเตอร์นะฮะ น็อตชิปเตอร์นะตรงหัวเกียร์ชิปเตอร์นะ น็อตพักเท้าอย่างนี่เราก็มีบอกเลยคือลูกค้าอยากได้จุดไหนบอกอันนี้น็อตฝั่งบังโซ่นะฮะน็อตพักเท้าฝั่งซ้ายนะฮะอันนี้คือลูกค้าอยากให้แหวนรองด้วยโอ้โหลองให้อีกสุดยอดจริงร้าน พี ที Carbon จะเป็น พี ที Titanium แล้ว น็อตสเตอร์หลังนะฮะ จัดให้นะครับฝั่งซ้ายก็จะประมาณนี้นะฮะบอกเลย คืออ่ะอันนี้น็อตน็อตหูอ่ะนี่ลูกค้าไม่ต้องใส่กันล้มใส่น็อตตัวนี้แทน ไทเทเนียมเพิ่มความแข็งแรงและทนทานนะครับ ก็อย่างตามที่เห็นเลยคือถ้าลูกค้าอยากได้น็อตตัวไหนอยากได้น็อตจุดไหนทักมาถามราคาได้เริ่มต้นตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองไม่แพงนะครับราคาไม่แพงบอกเลยราคาน่ารักมากๆนะครับคืออยากได้ชุดไหนจัดให้ได้เดี๋ยวมีราคาโปรให้ช่วงนี้เรากำลังทำตลาดน็อตไทเทเนียมอยู่นะครับอยากได้สีไหน อะไรยังไงบอกส่วนใหญ่จะฮิตกันสีม่วงยอดฮิตนะฮะอย่างตัว R สมมุติตัว R ลูกค้าบอก น็อตบังโคลนหน้าเท่าไหร่ น็อตคร่อมแจเท่าไหร่ น็อตชุดหน้ากากหน้าเท่าไหร่ น็อตชุดหน้ากากหน้าจะมีกี่ตัว อ่ะ สอง สี่ หก แปดตัว อ่ะ ถ้าเพิ่มตรงนี้เป็น เก้าสิบ สิบสองตัว ชุดนี้สิบสองตัวเท่าไหร่ อะไรเงี้ย ชุดหน้าทั้งหมด อือฮึ แล้วก็ชุด เนี่ย น็อตเครื่องเท่าไหร่ ซ้ายขวา น็อตพักเท้า อะไรต่างๆ คือเราจะขายเป็นชุดๆ นะครับ มันจะคุ้มกว่า แล้วก็ลูกค้าจะได้ราคาที่โอเค ถ้าบอกว่าทั้งคันก็จะดูเยอะไปเนาะ เพราะทั้งคันก็อยู่ประมาณเกือบ สี่หมื่น ละกันนะ ถ้าพูดตรงๆ นะ แต่ว่าค่อยๆไล่เก็บทีละชุดได้นะฮะ ก็ฝากไว้เพียงนี้กับเจ้า Honda ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ด้วยนะฮะ นี่บอกเลยว่าสุดจริง และท้ายคลิปพลาดไม่ได้กับเสียงท่อ ซุ้มเสียงของเจ้า หกห้าศูนย์ อ่า นะฮะ
ท่อ Akrapovic แท้นะฮะออกล่าง generation ปัจจุบันก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้ไม่มีจุกลดเสียงนะฮะเอาจุกออกไปแล้วนะครับ
ประมาณนี้ นุ่มๆ แน่นๆ เสียงเหมือนท่อผ่า เสียงเหมือนท่อเดิมผ่านะครับ จะไม่ดังจนเกินไป จะไม่แผ่แบบรำคาญแบบระเบิดปุ้งปั้ง อันนั้นรำคาญเกินไปนะ อันนี้แบบว่าวัยรุ่นลูกผู้ดีหน่อยนะ เขาเรียกว่ารุ่นลูกผู้ดีนะฮะ นี่เลยนะครับ เขาเรียกว่าผู้ดีตีนแดงก็ต้องใช้อะไรที่แบบว่าแดงๆ เช่น Akrapovic โลโก้สีแดงนะฮะ นี่เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Honda ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ รถลูกค้าเราคันนี้นะครับ ก็ถูกใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมนะครับ เพจร้าน พี ที Carbon หรือช่องทางติดต่อ ไม่ว่าจะต๊อกต๊อกแต๊กแต๊กอะไรก็ตามแต่นะครับ หรือบ้านฟ้าบ้านเขียวบ้านหลายๆบ้านก็ตามนะครับ เขียน พี ที Carbon เจอทุกแพลตฟอร์มแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ นะ บอกเลยว่าอยากได้ชิ้นไหนก็ทักมาได้นะครับ บางชิ้นพร้อมส่ง บางชิ้นก็รอทำนะครับ บางทีลูกค้าพร้อมส่งแต่เรา เอ้ย ไม่ดิ ถ้าบอกลูกค้าพร้อมจ่ายแต่เราไม่พร้อมส่งนะ ถ้าบอกลูกค้าพร้อมส่งเราไม่พร้อมจ่าย เออ ก็แปลกอยู่นะ ไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ว่าจะมีคันไหนมาทำอะไรอีกบ้างนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ